จำตัวคือไทรอยค่ะอาการคือคอมันจะให,ใหญ่แล้วก็จะเหนื่อยง่ายและเราก็จะมีภูมิแพ้แฝงอะไรเงี้ยค่ะเวลาเดินหรือขึ้นบันไดอะไรเงี้ยค่ะจะเหนื่อยง่ายกว่าคนอื่น <_ k> ก็คือรักษามาตลอดนะคะคุณพ่อเนี่ยเป็นมะเร็งที่ปอดด้วยการสบบุบรีเกือบเสียชีวิตไปได้กินซาิตินตัวหนึง่งแล้วคุณพ่อรู้สึกอาการคุณพ่อดีขึ้นจากที่นอนประมาณ2ปีค่ะคราวนี้ก็ลุกมาทำงานได้แล้วก็ อาการแข็งแรงขึ้น,นแต่ก่อนหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเฮ้ยจะมีเหรอโรคที่แบบรักษาหายพ่อก็เลยแนะนำอซนิตินให้หนูกินก็ได้กินรับประทานสีหนูตามานะตลอดจนปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องไปห,หาหมอแล้วก็อาการดีขึ้นสำหรับโซนิตินนะคะหนูคิดว่ามันเป็นแพทย์ทางเลือกสำหรับคนที่แบบว่ารักษาสุขภาพและดูแลตัวเองต่อให้เราเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเราก็สามารถที่จะกินป้องกัน สิตินก็สามารถทําให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นครอบครัวหนูกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็สุขภาพครอบครัวหนูดีขึ้นค่ะ